ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะในคลิปนี้ผมจะมาเปิดวิดีโอระดับตำนานที่รวบรวมการแข่งและการโชว์ของนักกีฬา extreme ระดับแชมป์โลกที่ไม่สามารถหาดูที่ไหนได้อีกแล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมป์ชิตอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปิดวิดีโอซิกซิกวิดีโอกีฬาจักรยานผาดโผนระดับตำนานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็โอ้โห ในตอนนี้ก็ถือเป็นตอนที่สามนะครับ อันนี้ เออเป็นแผ่นที่สามขอโทษทีนะฮะ อือหือคลิปนี้ดูเหมือนเราจะเน้นไปที่ ซิกแซนะครับสำหรับ title วิดีโอนะฮะ คือไอ้วิดีโอตอนนี้จะเป็นแบบถ้าเกิดคุณเปิด ซี ดี มาแผ่นสามคุณจะเจอตอนนี้กันเลยนะ ซึ่งผมจะขอตัดช่วงที่เป็นซิกแซดออกไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะติดเหลืองนะ ตอนนี้เนี่ยมีกติกากฎของสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook และ TikTok นะครับ ติดเหลืองหมดเลยนะฮะถ้าเกิดคลิปเป็นแบบเกี่ยวกับรุนแรงนะฮะ โอเคนี่เป็นผมสมัยก่อนนะคือจะสื่ออะไรวะตอนนี้
เพื่อนๆผมอนุสรณ์มาจากโตนะครับเล่นเครื่อง เอ ซี ผมจะพาเพื่อนเพื่อนเนี่ย
อ๋อ โอเค
ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น
คือมันเป็น อันนี้วิดีโอตอนนี้คือผมจะมีการถ่ายตอนที่ผมได้ไปญี่ปุ่นครั้งแรกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูครับว่าจะเป็นยังไงฮะ ตอนนั้นปีไหนนะ ไม่รู้ว่าในนี้มีบอกหรือเปล่า นะครับ โอเคจบไปที่ title ของวิดีโอนะฮะ ตอนต่อไปครับเป็นซิกแซครับ โอ้โห ตอนนี้นี่ เอ เจ โอ ครับ หรืออู่นะฮะ เหมือนกับว่าตอนนี้จะ อืม ผมนึกออกแล้ว ตอนนี้คือน่าจะเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะเป็นซิกแซนะ แล้วเป็นตอนที่ ผมว่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ยิงหนังกระติกอย่างนี้ คืออ่ะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไว้นะฮะ ตอนที่จะเกิดความรุนแรงนะฮะ ก่อนที่จะติดเหลืองนะครับ คือวิดีโอตอนนี้มันเป็น feel แบบว่า เอ่อ เล่นแบบลองเอาหนังกระติกยิงตามจุดต่างๆของตัวดูนะฮะ ก็แบบยิงเสร็จก็แบบแดงอ่ะ ห่อเลือดอ่ะ เพราะฉะนั้นขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรของคนที่ซื้อซีดีสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าคนดู YouTube ตอนนี้จะไม่ได้ดูนะฮะ โอเคครับ แล้วตอนที่สามครับ ตอนนี้ อ๋อ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง X Game แล้วครับ คือสมัยก่อนนะฮะ ทีมงาน X Game นะครับ ก็จะมาจัดการแข่งที่ประเทศไทยด้วยนะครับ น่าจะเป็นการจำไม่ได้ว่าเป็นการรวมคะแนนหรือว่าเป็นการคัดตัวไปแข่ง ต่อต่างประเทศเลยก็ไม่แน่ใจนะ เพราะมันนานแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ครับ ในตอนนี้ครับ ก็ที่สนามกีฬาหัวหมากครับ นี่ครับล้อมรั้วกันอย่างนี้เลย คนดูกันแน่นๆเลยครับ สมัยก่อนนะฮะ โอ้โห คนดู Extreme คนสนใจกีฬา Extreme เยอะมากครับ อ๋อ เป็นการแข่งขัน flatland นะฮะตอนนี้ และนี่ครับ ภาคภูมิผู้สะอาดครับ โอ้โห โอ้โห นักกีฬา flatland ไทยระดับโลกของเราในปัจจุบันนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห ดู combo ครับ อื้อหือนี่สมัยก่อนนะฮะ แต่จำไม่ได้นะว่าเมื่อเมื่อปีไหนนะฮะ เดี๋ยวผมรอดูนะฮะว่าในนี้จะมีระบุไว้หรือเปล่านะครับและนี่ครับ น้อง โอ้โห คนนี้เด็กเลยนะฮะ แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับ คนนี้ครับ ฉัตรชัยฉายวิโรจน์วิทย์ครับ ป้องครับ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นยังฟิตอยู่เลยนะฮะ และปิงครับ เองนี้นักกีฬาทีมชาติปัจจุบันแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเด็กๆอยู่เลยนะฮะ สมัยก่อน โอ้โห นี่ครับ สเต็ปครับ กระโดดมาแล้วต่อล้อหลังนี้ครับ signature ของปิงฮะ เอ๊ะคนนี้ใครทำไมไม่มีชื่อ อ๋อ น้องคนเมื่อกี้ครับ น้องคนเดิมครับ inside แล้ว โอ้โห flip มาเป็นโทมาฮอคครับ เป็นสเต็ปโชว์ flip hand เปล่าเนี่ย แล้วไงต่อฮะ จบไปครับสวยๆครับณัฐศักดิ์วิไลนุชนี่พี่ศักดิ์เอ้ยพี่นัทฮะ พี่นัทนี้ไปเล่นอยู่ที่กกทบ่อยอยู่นะฮะ ใน park ครับ ตอนนี้เล่น street ไปแล้วนะฮะ เมื่อก่อนเป็นนักกีฬา flatland กลับมาที่ป้องครับ Time Machine โอ้โห สวยๆเลยฮะ X ครับพนัทวรอนันต์นะฮะ โอ้โห ตอนนี้ X นี้ใส่เสื้อ Red Bull มาเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าสมัยก่อนนี้ได้สปอนเซอร์ Red Bull หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเมื่อก่อน X เขาก็ซ้อมอยู่ที่ Red Bull นะ เป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่ฝีมือดีเลยนะครับ โอ้โห แล้วนี่ผมเองครับ โอ้โห นี่เมื่อก่อนนี้ผมถอดเสื้อแข่งเลยเหรอวะ <laughs> สุดยอด อันนี้สเต็ปเหยียบ เอ่อ โทมฮอคครับ เหยียบทุกจุดนะครับ เหยียบแฮนด์เหยียบ cross foot แล้วก็มาเป็นเหยียบบันได cross foot นะฮะ แล้วจบ อันนี้ยังอยู่ที่ตูนครับ จำท่าได้เลยฮะ จำท่าได้เลยครับ steamroller และ half breaker ครับ เอาอยู่ฮะ แน่นอนเลยครับ รถจบ โอ้โห สวยๆครับ สวยๆฮะ พิชิตวรานันท์ครับ ก๊อฟนะฮะ ก๊อฟนี่เคยได้อันดับสองเอเชียด้วยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนนั้นแข่งกับ เอ่อ น่าจะเป็นทีมชาติคู่กับพี่ดานะฮะ ส่วนมีพี่ทวิปเป็นตัวสำรองนะครับ ในปีนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ได้หนึ่งสองไปนะครับ โอ้โห ตอนนั้นได้เงินรางวัลกันไป เงินอัดฉีดเยอะเลยนะ สมัยก่อน สมัยนี้ไม่รู้ว่าได้เยอะเท่าเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับ สมัยก่อนรู้สึกโหได้คนละหลายแสนเลยนะ ห้าแสนล้านหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยนะครับ โหจำไม่ผิดนะฮะ แล้วนี่ X ครับ X กับก๊อฟนี่ก็เป็นพี่น้องกันนะ เล่นดีทั้งคู่นะครับ และคราวนี้ครับอ๋อชื่อขึ้นมานี้กฤษดาปทุมมาครับพี่ดาครับ พี่ดาเมื่อก่อนเอ่อ เอ่อก็เป็นเจ้าของร้านโรย่าเลยนะ โอ้โหเล่นอ่าสเต็ปนี้พิงกี้ครับอันนั้นปัตนาครับนี่ครับพูดจะไม่ได้กัดคำครับนี่ครับ เอ่อคนที่เป็นตัวสำรอง งานที่แข่งระดับเอเชียที่ผมบอกนะครับปีที่ เอ่อพี่ดากับก๊อฟได้ที่หนึ่งสองฮะโอ้แล้วจบไปแล้วฮะโอ้โหก็ โอเคครับจบดิบๆไปเลยนะฮะถ้าเกิดเป็นงานแบบนี้ที่ไม่ได้บอกตำแหน่งเนี้ยแปลว่าตอนถ่ายวิดีโออ่ะผมไม่ได้อยู่จนเลิกงานเนี้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนรับรางวัลก็ไม่เป็นไรครับไปต่อตอนต่อไปเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปว่าจะเป็นอะไรต่อนะครับ อืมตอนนี้ไทยแลนด์ tokyo โอเคครับผมจำได้แล้วก็เป็นคลิปที่ผมบอกแหละว่าเกี่ยวกับตอนที่ผมเดินทางจากประเทศไทยไปญี่ปุ่นครั้งแรกกันแหละฮะก็ถ่ายวิดีโอกลับมานี่ครับโอ้โหและนี่บอกฮะบอกเวลาครับวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบปีสองพันห้าครับโอ้โหปีสองพันห้า โอ้โหตอนนี้นี่สองพันยี่สิบสองนะฮะที่ผมถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้ สองพันห้านี้ประมาณสิบเจ็ดปีแล้วโอ้โหนานมากนะฮะ โอ้โหก็คือวิดีโอหกหกหกแผ่นสามนี้คือ เป็น เวลาที่ประมาณสิบเจ็ดปีที่แล้วเลยนะครับโอ้โหสุดยอดฮะและอันนี้น่าจะเป็นอยู่ที่สนามบินนะฮะแล้วกำลังจะไปขึ้นเครื่องครับวิดีโอตอนนี้คือค่อนข้างจะยืดเยื้อหน่อยนะเพราะว่าผมต้องการจะถ่ายไว้เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนบันทึกการเดินทางของผมนะฮะ คือไม่ได้ไม่ได้แคร์ว่าแบบกูจะถ่ายให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ แบบต้องเป็นแบบในรูปแบบรายการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ่ายเป็นบันทึกของตัวผมเองเลยนะเอาไว้แบบสำหรับ ผมกลับมาดูอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นำมาใส่ใน หกหกหก ด้วยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ต้องการดูเขาสามารถกด next ไปเลยได้ใช่ไหมฮะก็ next ข้ามไปเลยก็คือตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่า วิดีโอมันยืดเยื้อกันไปอ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ต้องการดูก็สามารถ skip ข้ามช่วงนี้ไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ไทม์ไลน์ ไว้ที่รายละเอียดวิดีโอนะครับว่าวิดีโอตอนไหนเป็นณช่วงเวลาที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็สามารถ เลื่อน แถบไทม์ไลน์อ่ะไปที่ตอนต่อไปได้เลยนะฮะ แต่แต่ว่าเพื่อนๆที่ไม่มีอะไรทำอยากจะดูเล่นก็ดูต่อไปครับอันนี้ขึ้นเครื่องมาแล้วครับ ก็อันนี้สีอย่างนี้การบินไทยแน่นอนครับนี่ฮะแอร์โฮสเตสใส่ชุดวันนี้การบินไทยครับเดินหาที่นั่งกันนะฮะ <laughs> โอ้โหไปญี่ปุ่นครั้งแรกตอนนั้นตื่นเต้นมากเลยนะฮะอันนี้คือแบบสมัยก่อนนี่เอากล้อง Handycam ออกมาถ่ายเลยนะฮะแต่ก็ต้องแอบแอบถ่ายนะครับเพราะว่าเขาก็ อันนี้น่าจะเป็นที่นั่งที่ผมจะได้นั่งในวันนี้นะฮะ เมื่อสมัยก่อนแน่นอนครับไม่ได้ให้ถ่ายอะไรกันตลอดอยู่แล้วนะนี่ก็น่าจะ แอบถ่ายแหละแต่เรารู้ไงว่าเราไม่ได้แบบละเมิดใครอะวันที่สิบแปดครับอ๋อเมื่อกี้แปลว่าเราเดินทางตอนกลางคืนแล้วน่าจะถึง tokyo หรือญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงอีกวันหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นช่วงเช้าอีกวันหนึ่งหรือเปล่า อันนี้กำลังจะลงเครื่องแน่นอนครับเพราะเมื่อกี้ขึ้นวันที่มาเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะเป็นวันที่สิบแปด ดูกันไปชิวๆครับ แล้วตอนนี้ฮะ กล้องจะสั่นหน่อยนะครับเพราะอย่างที่บอกสมัยก่อนไม่ได้มีการสั่นเหมือนสมัยนี้นะฮะแล้วเป็นสมัยนี้นี่ผม ไม่เอา GoPro ที่มีกันสั่นไปก็ต้องเป็นมือถือคู่กับ ดี เจ ไอ อ่ะ จะไม่สั่นอย่างนี้แน่นอนนะ โอเค ตอนนี้ลงจากเครื่องครับ โอ้สมัยก่อนนี้ผมไปงานนี้นี่คือมีผู้ใหญ่นะครับ จากบริษัทหนึ่งนะฮะ ก็ส่งผมไปนะ คือเราก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะฮะ เป็นทริปที่ผมได้ไปเพราะผู้ใหญ่คนนี้เลยนะฮะ ก็ไปดูงานครับ สมัยก่อนนี้แบบได้ไปประเทศต่างประเทศนี่คือสุดยอดมากนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีสื่ออะไรเหมือนทุกวันนี้ไงที่แบบเราจะได้เห็นอะไรตามสื่อต่างๆนะที่แบบเห็นง่าย อยากจะไปไหนแล้วก็ไป search ภาพดูไปอะไรอย่างนี้นะ สมัยก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ โอเค อันนี้ลงมารับตรงนี้น่าจะเป็นจุดรับกระเป๋านะฮะ จุดรับกระเป๋าตรงนี้ จุดรับกระเป๋า นี่ครับ จุดรับกระเป๋าของสนามบินที่ญี่ปุ่นแล้วนะฮะ แล้วนี่ถึงไหนแล้วอะนี่น่าจะมาขึ้นรถครับ ขึ้นรถเพื่อที่จะไปต่อนะฮะ โอเค ตอนนี้อยู่บนรถแล้วฮะ อยู่บนรถนี่ก็ถามว่าถ่ายอะไรก็ถ่ายวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นนะฮะ คือคนญี่ปุ่นเนี่ย เท่าที่ผมถ่ายดูเนี่ย เนี่ยจะมีคนเดินไปเดินมาเยอะนะฮะ คนญี่ปุ่นนี้จะไม่มีวินมอเตอร์ไซค์นะ จะใช้การเดินนะครับ ใช้การเดินหรือไม่ก็ถ้าไปไปใกล้ๆอะไรเงี้ย จะใช้การเดินกับขี่จักรยาน เพราะเห็นดูฟุตบาทเขากว้างใหญ่นะฮะ สามารถขี่จักรยานได้แล้วก็คนญี่ปุ่นนี้ค่อนข้างเป็นระเบียบมากเลยนะฮะ จะเห็นว่าเนี่ยฮะ ไม่ต้องมีสะพานลอยครับ ข้ามถนนเอาฮะ แล้วก็รถก็จะจอดนะฮะ แล้วส่วนคนก็จะยืนรอไฟครับ แม้ว่ารถว่างก็จะไม่เดินไปนะฮะ นี่ครับ รอสัญญาณไฟครับ พอสัญญาณไฟเขียวปุ๊บคนถึงจะเดินข้ามถนนนะฮะ แล้วรถก็จะหยุดให้กับคนเดินนะฮะ เป็นระเบียบมากครับ คือดูแล้วรู้เลยว่าทำไมประเทศเขาถึงแบบเจริญนะฮะ เพราะว่านี่ฮะเขามีระเบียบมากจริงฮะ อ่า อันนี้ลงรถไปแล้วครับ ที่ไหนอะจำไม่ได้แล้วอะแต่รู้ว่าลงรถมาแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ น่าจะเป็นในเมืองเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นนั่นแหละฮะ tokyo เลยครับ tokyo เลยฮะ ทุกวันนี้โตทุกวัน tokyo ไปนี่ก็จะประมาณนี้อยู่นะ ผมเพิ่งไปมาเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ก็ก็เปลี่ยนไปเยอะอะเปลี่ยนไปเยอะ อันนี้แท็กซี่ครับ แท็กซี่นี้ประทับใจแท็กซี่เขาตรงตรงแบบว่าเขาใช้ประตูหลังเนี่ย เนี่ยประตูหลังเขาจะปิดเองนะฮะ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับมี จี พี เอส ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว โคตรล้ำ โคตรล้ำ โอ้เมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วอ่ะ มี จี พี เอส ใช้อ่ะ โคตรล้ำเลยนะฮะ สมัยก่อนนี่เห็นนี่ โอ้ นี่อะไรเนี่ย เอ่อ อะไรอ่ะ รถมีจอด้วยแล้วมีแผนที่ด้วย โอ้โห ดูได้อย่างงี้ ล้ำมากนะฮะ โอเคครับ to be continue ครับ ต่อตอนต่อไปนะฮะ จบไปแล้วครับสำหรับตอนที่ไปญี่ปุ่นนะฮะ มาดูตอนต่อไปเลยครับ โอ้โห แล้วตอนนี้ครับ ตอนที่ทุกคนรอคอยครับ งานโชว์กีฬา Extreme ฮะ งาน X Game ครับ โอ้โห ตอนนี้นี่คือแบบอลังการมาก คือแบบถ้าใครเกิดไม่ทันหรือไม่ได้ไปนะ จะคิดภาพไม่ออกครับนี่ครับ แมทออฟแมนนะฮะ นักกีฬาจักรยานระดับโลกครับ แชมป์โลกเลยดีกว่านะฮะ มาโชว์ที่ประเทศไทยครับ แล้วนี่ครับ มี skateboard นะครับ โชว์ใน Word นะฮะ เป็น Word ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห โคตรอลังการนะ นี่ครับ มี skateboard ด้วยครับ โอ้โห คนดูแบบเยอะมาก คนแน่นๆเลยนะฮะ นี่ฮะ แล้วมีจักรยานมอเตอร์ไซค์ผาดโผนครับ โอ้โห เอามาโชว์ที่สนามกีฬาหัวหมาก โอ้โห โคตรอลังการ โคตรอลังการ อันนี้จริงๆจะมีเสียงคนพากย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามพยายามอาจจะเงียบบ้าง เพราะว่าจะได้ฟังว่าว่าคนพากย์ก็พากย์ว่า เป็นใครบ้างอะไรยังไงนะฮะ อันนี้คนพากย์บอกว่าเมื่อกี้ครับ จักรยานเมื่อกี้นะฮะ เป็นแมทฮอปแมนครับ เป็นแชมป์โลกนะครับ โอ้สุดยอดเลยฮะ แล้วนี่โอ้โหท่าคู่ครับ skateboard ครับสองคนนะฮะ ใครได้เห็นแล้วรู้ว่าเป็นใครก็ โอ้โหนี่ครับ backflip flair สมัยก่อนเห็นอย่างนี้นี่คือแบบโอ้โหโคตร Amazing โคตรอลังการท่าพวกนี้นะฮะ คือถ้าใครเห็นแล้วรู้ว่าเป็นนักกีฬาคนไหนอ่ะ ก็เม้มบอกบ้างได้นะฮะ เพราะบางทีในวิดีโออ่ะมัน อันนี้อติ อติป่ะฮะ จากบราซิลป่ะครับ นักสเก็ต โอ้โห อันนี้ผมฟังจาก เอ็ม ซี นะฮะ อาจจะไม่ชัดนะครับ อันนี้ inline จากญี่ปุ่นนะฮะ โอ้โห อือหือ นี่ฮะ อันนี้ผมอาจจะเงียบไปหน่อยนะครับ เพราะผมพยายามฟังนะครับว่า เอ็ม ซี ในงานก็พูดอะไร แต่ว่าเราอาจจะไม่ยินเสียงพวกนี้นะครับ เสียงที่ เอ็ม ซี พูด เพราะผมต้องตัดออกนะฮะ เพราะผมกลัวเพลงใน ซี ดี เนี่ยจะโดนลิขสิทธิ์ในออนไลน์นะฮะ เพราะถ้าคลิปโดนลิขสิทธิ์นี้กลายเป็นทุกคนไม่ได้ดูเลยครับ เพราะฉะนั้นผมขอเลือกที่จะตัดเสียงออกไปนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ โอ้โห แล้วนี่ครับ ท่าอะไรฮะเมื่อกี้ โอ้โห เอาขาชี้ฟ้า สุดยอด โอ้โห น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเลยหรือเปล่าครับ ที่มีมอเตอร์ไซค์ผาดโผนมาโชว์แบบนี้ ทีมงาน X Game ครับ ระดับโลกฮะ โอ้โห นอกจากมาจัดงานแข่งแล้ว เอานักกีฬาระดับโลกมาโชว์ด้วยนะครับ โอ้อันนี้เควินโรบินสันครับเขาบอกว่ามีท่าเป็น original แล้ว คิดชื่อท่าเอ่อเรียกว่าคิดท่าเองแล้วเป็นท่าที่ ใช้ชื่อที่เขาตั้งเองด้วยนะครับคนเมื่อกี้หลายท่าเลยนะฮะ อันนี้เป็นคนที่สามของโลกที่ทำท่าเก้าร้อยองศาได้ครับ โอ้โห ได้ลอยครับ อันนี้จากในเมื่อกี้พูดครับเอ่อคนที่ inline นะฮะเป็นสองพี่น้องยัตสึโคโตะนะครับมาโชว์ด้วยกันสองคนด้วยกันนะฮะ คนญี่ปุ่นนะฮะ โอเคแล้วนี่น่าจะเป็นท่าคู่ของจักรยานหรือเปล่า แมทฮอปแมนกับเควินโรบินสันนะฮะ โอ้โห โอ้โห backflip flair คู่ครับโอ้โห สุดยอด ย่า อือหือ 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 backflip flair สองรอบครับ คือจากที่ฟังดูเนี่ยแมทฮอปแมนนี้จะได้ยินเสียงเฮจากคนดูมากที่สุดเลยนะฮะ น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นแชมป์โลกคนปัจจุบันด้วยหรือเปล่าฮะ คนแบบเฮแบบหนักมาก โอ้โหดีครับใครจะรู้ครับสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้คงจะไม่มีงาน X Game นะครับเพราะว่า สมัยก่อน X Game เนี่ยจะจัดกับช่อง อี เอส พี เอ็น นะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกช่อง อี เอส พี เอ็น จะไม่มีแล้วนะครับเมื่อก่อนจะออกทาง เอ่อเคเบิลทีวีอ่ะ เป็นช่องของเคเบิลทีวีอ่ะ อี เอส พี เอ็น นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้มีใครทำช่องเกี่ยวกับ Extreme ก็ช่วยๆกันดูช่วยๆกันไลค์ช่วยๆกันแชร์นะครับ เราวงการเราจะได้แบบเติบโตนะเพราะถ้าเกิดมีคนดูน้อยมีคนไลค์น้อยอย่างเงี้ยมันโตไม่ได้นะฮะเนี่ยเหมือนแบบเนี่ยรายการดีๆ Extreme เงี้ย X Game ก็ต้องปิดตัวไปนะครับ น่าเสียดายนะนี่คือแบบ รายการดีๆทั้งนั้นเลยนะนี่กิจกรรมดีๆนั้นเลยนะครับนี่โชว์คู่ของพี่น้องยัตสึโกโต้โอ้โหแล้วอันนี้อันนี้ครับ นักกีฬาครับ นักกีฬาที่โชว์กันเมื่อสักครู่นะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะ โอ้โหคือแบบใครเกิดไม่ทันนี่พลาดเลยไม่ได้พลาดอ่ะคือแบบมันยังดีที่แบบมีวิดีโอ เก็บไว้อ่ะคือถ้าเกิดผมไม่ถ่ายนี่น่าจะแบบหมดแล้วนะน่าจะหาเพราะว่า เท่าที่ผมอยู่เนี่ยผมไม่เคยเห็นของใครนะจนแบบผมมาเปิดอีกทีนึงแล้วผมก็บอกโอ้โหคิดได้แบบ แม่ง มีตอนนี้ด้วยนะฮะตอนที่แบบโหอีเวนต์ใหญ่ๆของ X Game ระดับโลกมาลงที่ประเทศไทยนะฮะแล้วที่นั้นก็ไม่ไกลนะครับกรุงเทพนะฮะที่สนามกีฬาหัวหมากนี่เองนะครับโอ้สุดยอดเลยนะฮะโอเคครับตอนนี้เรามาดูตอนต่อไปเลยฮะตอนนี้อะไรอะซิกแซดงิปเดี๋ยวผมต้องตัดตรงที่รุนแรงออกนะ คือแบบ ตอนนี้นี่เนื้อหานี่น่าจะแบบ ประมาณว่าเอาสเก็ตมา มานั่งอ่ะ แล้วก็ลาก นะฮะให้จับเชือกแล้วก็ลากเข้าแบบ เข้าไปชนอะไรสักอย่างอ่ะคือแบบอันนี้คือก็คือเจ็บตัวนะฮะโบ๊ทนี่ได้เลือดเลยนะครับก็ขอข้ามไปแล้วกันนะฮะ ข้ามไปครับโอเคตอนนี้ก็จริงๆก็เข้าสู่ช่วงกลางๆแผ่น ของซิกซิกแผ่นสามนะฮะแต่ว่าผมจะแถมให้อีกตอนแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ซิกแซกเยอะแล้วเราก็ไม่สามารถจะเปิดให้ดูได้นะฮะ ไปครับอีกตอนนึงครับตอนนี้ครับนี่ครับ Magnetic โอ้โหนี่ฮะป้าย Magnetic ครับโอ้โห ก็เป็นเสื้อของพี่ดาสมัยก่อนนะฮะที่ทุกวันนี้ทำโจรห้าร้อยนะฮะนี่ฮะโอ้โหงานคลาสสิกครับ Magnetic งานแข่ง Magnetic ก็คืองานแข่ง Ground Master นั่นเองครับเป็นงานที่พี่ดาจัดนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็น ครั้งต่อมานะครับจัดที่ Red Bull เหมือนเดิมครับอันนี้เงาสะท้อนนะฮะจากกระจกข้างๆครับ บรรยากาศตอนซ้อมครับ อัน Ground Master ฮะอันนี้น่าจะเป็นเงาของแบงค์นะครับแบงค์วิจัยฝุ่นนะฮะโอ้ตอนนี้ไม่ได้เจอเลยนะเพราะว่า เห็นล่าสุดที่ผมเจอนี่เห็นบอกจะซ้อมกันไปเป็นนักกีฬาอะไรกันก็ไม่รู้นะก็ตอนนี้แต่พอตอนนี้ผมไม่เจอนะไม่รู้ซ้อมไปถึงไหนแล้วนะ อันนี้ใครอะเล็กเหรอเฮ้ยเหมือนเล็กเลยอะเฮ้ยเล็ก โอ้โห เล็กครับ เล็กฮะโอ้โหเล็กนี้ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับไม่เห็นเลยนะไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วเหมือนกันนะ อันนี้แบตครับ แบตฮะโอ้โหแบตตอนนี้ไปอยู่อเมริกาแล้วนะครับ และป้องครับอันนี้น่าจะเป็นบรรยากาศ battle นะฮะอ๋องานนี้น่าจะเป็นแตกต่างจากครั้งที่แล้วตรง battle ครับ นี่ครับคู่ต่างๆนี่เราก็จะเห็นนะเป็นน่าจะเป็นคู่ที่แบบแบทเจอกันเลยนะครับและคนนี้ครับพี่ศักดิ์ครับ นี่พี่ศักดิ์สมัยก่อนเล่น flatland ด้วยนะฮะโอ้โห สุดยอดครับนี่ครับแบทกับน่าจะแบทกับนักกีฬาคนนี้นะฮะ เอคนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะชื่ออะไรใครรู้ฝากคอมเมนต์บอกชื่อหน่อยนะฮะ โอ้โห คือแบบ เป็นวิดีโอในตำนานจริงๆอ่ะคือแบบบางอันบางคน บางเหตุการณ์นี้ไม่สามารถหาดูได้ในปัจจุบันเลยจริงๆนะฮะเนี่ยครับอย่างคนนี้ฮะเล็กป่ะฮะแบทกับพี่นัทครับแล้วแบบสไตล์จึกจักพี่นัทแบบนี้เนี่ย flatland อย่างนี้พิ้วๆจะไปหาดูจากไหนครับถ้าไม่ได้ดูในวิดีโอซิกซิกนะฮะโอ้โห สุดยอดเลยฮะ อันนี้ก็ คือจริงๆถามว่าทุกวันนี้ผมอยากจะทำวิดีโอ จักรยานอะไรงานแข่งอะไรแบบนี้อีกเปล่าอยากทำนะฮะแต่ว่า คือบางทีอ่ะมีงานเราไม่ว่างไปถ่าย <laughs> ใช่ไหม เราว่างไม่ตรงงานอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับ แล้วบางทีเราติดงานอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกที่ทำงานก่อนใช่ไหมฮะ อันนี้โลดครับ โลดนะฮะ โลดสมัยก่อนนี้ โอ้โห นี่ครับ อี เอ็น ครับ น่าจะเป็นเฟรมของ เอ่อ เฟรมญี่ปุ่นนะฮะ สมัยก่อน แล้วนี่ตูนครับ กับรถของเขา เค จี บี ครับ โอ้โห เย้ โอ้โห ตูนภาคภูมิครับ โอ้โห เมื่อก่อนผมยังสั้นอยู่ฮะ โอ้แบทกับโลดครับ โอ้โห เมื่อก่อนนี้นักกีฬาฝีมือดีๆทั้งนั้นเลยนะ โลดนี่ก็ฝีมือดีนะครับ โอ้โห แล้ว kickflip ครับ kickflip แบบนี้มาที่คูป้าครับ ท่าระดับโลกนะฮะ โอ้โห จบอย่างเฟี้ยว จบอย่างเฟี้ยว กระโดดมาจบครับ โอ้โห แล้วตูนฮาร์เบเกอร์มองหน้าครับ โอ้โห คือในสนามแบบเหมือนแบบขิงกันนะ แต่ความจริงเพื่อนกันทั้งนั้นนะ เพื่อนกันทั้งนั้นครับ สนุกสนุกนะ สนุกสนุกนะฮะ โอ้ แต่ละคนนี่ฝีมือดีๆทั้งนั้นนะฮะ เย้ ใคร ถ้าเกิดใครจำผลการแข่งขันได้หรืออะไรไงก็เม้มบอกได้นะ อันนี้ X ครับ ดูเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่า X เจอกับใคร กระโดดออกมาโทมฮอปครับ แต่วิดีโอนี้อาจจะไม่มีคนที่เล่นไม่จบนะฮะ คนที่เล่นไม่จบเราจะตัดออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาคนเล่นไม่จบอะไรด้วยนี้วิดีโอน่าจะยาวมากนะครับ เฮ้ย X เจอกับก๊อฟเลยเหรอ ใช่เหรอ โอ้โห X เจอกับก๊อฟเลยหรือเปล่าฮะ พี่น้องเจอกันเองนะเปล่าฮะ โอ้ถ้าพี่น้องเจอกันเองนี่ก็สวยเลย เออเจอกันเองจริงด้วยครับ โอ้โห X กับก๊อฟครับ โอ้โห แบทกันเองฮะ พีเจเกอร์ครับ แล้ว พีเจเกอร์แล้ว kickflip โอ้โห เฮ้ย เหมือน X ไม่ได้แบทกับก๊อฟนะ เหมือนเมื่อกี้แบบมีนักกีฬาคนหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะเป็นการตัดต่อนี้ผมไม่แน่ใจนี่นี่ป๊อปครับ ป๊อปครับ original style แน่นอนนะ คนนี้ คือ original style นี่หมายความว่าการเล่นโดยรวมนะฮะ โดยรวมคือแบบเป็นสไตล์ที่แบบ มันไม่ มันไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ การเล่นโดยรวม ยังอยู่ที่ก๊อฟครับ อ๋อ ก๊อฟน่าจะแบทกับป๊อปนะฮะ ก๊อฟกับป๊อปนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นขี่วนกันอยู่นะ คนเมื่อกี้ป๊อปตอนนี้มาเป็นก๊อฟนะครับ แต่ว่า X อาจจะแบทกับคนที่เล่นไม่จบนะฮะ เลยไม่มีในวิดีโอ อันนี้อานันต์ปัดดาครับ พี่วิบครับ คอร์สฟูดแล้ว โอ้โห พลิกมาแข่งเกตครับ สวยๆครับ แล้วฮีไทเกอร์ โอ้โห smooth ครับ smooth ครับ แล้วต่อเนื่องฮะ แล้วเปลี่ยนท่าตลอด โอ้โห ดูครับ แล้วเปลี่ยนไวครับ เปลี่ยนไวนะฮะ คือ flatland นี่คือเรื่องคนเปลี่ยนท่าไวนี่คือแบบเก่งนะฮะ คือคนท่ายาวก็เก่ง คนเปลี่ยนไวก็เก่งนะครับ คือแบบไม่ได้ค้างในท่านั้นนานๆอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องใช้ความแม่นยำของของจังหวะ เอ่อ ต้องใช้ความแม่นยำของจังหวะในการเข้าท่าและเปลี่ยนนะฮะ ถ้าเกิดเป๋นี่มันจะเปลี่ยนไปไวไม่ได้นะ เป๋นี่มันต้องปั๊มต้องเยอะต้องอะไรก่อนนะครับ ถ้าเปลี่ยนไวนี่คือไปโป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะฮะ นี่ฮะ โป๊ะปะนี่อย่างนี้ครับ แข่งเกตครับ เยอะสักหนึ่งทีแล้วคีไทเกอร์เลยครับ อีบิฟฮะ โอ้โหนี่ครับโอ้โห โอ้โหดูการ เปลี่ยนครับ ค่อนข้างซับซ้อนคือผมคือแบบผมมองไม่ทันนะเมื่อกี้เปลี่ยนท่าไหนเป็นท่าไหนวะ คือต้องดูสักสองรอบนะท่าบางท่าของ flatland มันซับซ้อนนะ แล้วตูนครับ G-turn มาครับออก cranket ฮะ โอ้เห็นแบบใกล้เห็นคนเล่นแต่ละคนเมื่อก่อนแล้วว่าแบบมันแล้วอะ กระโดดมาครับเบเกอร์ครับ แต่ได้งานแข่งสมัยนี้น่าจะมีคนถ่ายแบบนี้เก็บไว้บ้างนะฮะ มันเป็นประวัติศาสตร์เลยอะแล้วมันแบบ นั่นแหละฮะ ไม่งั้นถ้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะถ้าผมไม่ถ่ายไว้ดูดิไองานแข่งพวกเนี้ย moment พวกนี้มันหายไปแล้วอะแล้วมันหายไปเลยจริงๆนะ มันอยู่ได้แค่ความทรงจำของคนที่ไปงานนะเผลอๆคนที่เคยไปงานนี้จะจำตัวเองไม่ได้เลยว่าเคยทำอะไรไว้ในงานนี้นะฮะ โอ้โหแล้วนี่ครับโอ้โหนี่มาร์คหรือเปล่าฮะมาร์คครับ โอ้โหมาร์คตอนนี้เป็นเจ้าของร้านจักรยานแล้วนะเราจะเห็นเขาในสื่อโซเชียลบ่อยนะฮะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับจักรยานตัวต่างๆนะฮะช่องเขาดีมากนะครับใครที่แบบอยากจะศึกษาเรื่องจักรยานนะสเปคจักรยานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูช่องมาร์คได้นะครับมีทำ how to ด้วย นะ เข้าไปดูกันได้นะฮะโอ้โหดครับ โอ้ อ๋อนี่ครับนี่แบงค์ครับแบงค์วิจัยฝุ่นนะที่บอกว่าจะซ้อมเป็นนักกีฬากันนะตอนนี้ไม่รู้ว่าไปไปไงแล้วคือตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ค่อยได้เจอพวกนี้แล้วนะเพราะว่า เอ่อผมไปเล่นกับกลุ่มที่สวนพิลมนะฮะ แล้วเล่นค่อนข้างดึกด้วยนะครับเวลาไม่ตรงชาวบ้านกันนะฮะเล่นแบบเที่ยงคืนอะไรเงี้ย นะเพื่อนๆก็ว่างกันไม่ตรงกันนะก็แยกย้ายกันซ้อมกันตามสถานการณ์นะอันนี้ป๊อปครับสเต็ปยาวครับ แหมสุดยอดเลยฮะ และ นี่ครับผลการแข่งขันนะฮะที่หนึ่งครับพนัสวรนันท์ครับโอ้โหเอ็กได้ที่หนึ่งของงานนี้ฮะโอ้โหสุดยอดฮะเยี่ยมมากครับสุดยอดฮะ โอ้แล้วเมื่อก่อนนี่คือการได้ที่หนึ่งนี้ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าดูนักกีฬาแต่ละคนใช่ไหมเก่งนั้นเลยนะโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางของวิดีโอ หกหกหก แผ่นที่สามนะฮะซึ่งคงผมจะขอหยุดไปก่อนฮะแต่เรามาต่อกันตอนหน้าแล้วกันนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอในตอนเนี้ย มันจะยาวเกินไปนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากชมต่อนะฮะอย่าลืมช่วยกันกระหน่ำไลค์กระหน่ำแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดในวิดีโอตอนนี้มีคนดูเยอะนะครับผมจะรีบกลับมาเปิดวิดีโอให้ต่อเลยนะฮะแต่ถ้าคนดูน้อยเนี่ยผมอาจจะต้องไปทำวิดีโอตอนอื่นก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าในช่องผมมีหลายแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวมอเตอร์ไซค์แนว extreme แนว แฟชั่นนะครับรองเท้านะครับแนวโอ้ยอีสปอร์ตอะไรเงี้ยเยอะแยะมากเลยนะครับก็ผมอาจจะต้องไปทำวิดีโอคอนเทนต์อื่นก่อนนะยังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูวิดีโอเก่าๆนะครับก็จริงๆตอนนี้ผมเอาวิดีโอเก่าๆลงมาเยอะมากเลยนะถ้าเกิดยังไม่ดูวิดีโอ Asian X Tour นะครับก็สามารถไปดูวิดีโอที่ผมเคยเอาลงไว้แล้วได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะฮะและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าถ้าเกลียดใคร ให้เอาเงินให้เขายืมไป รับรองไม่นาน เดี๋ยวเขาก็จะหายไปจากชีวิตคุณเอง โหยิ่งตอนนี้นะครับ ลองดูถ้าเกิดไม่ให้ยืมนะ เอาฝากเงินไปลงทุน Forex ทรี ดี ดูครับโอ้โหไม่หนีนะไม่หนี แต่หายทุกคนครับ รับรอง โอเคครับผมยังไงก็ตาม อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับ